วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่อง แยกขยะให้ถูกปลูกนิสัย จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถแยกประเภทขยะได้ สอง นักเรียนสามารถเขียนโปรแกรมจากการใช้บัตรคำสั่งชนิดของขยะ แยกประเภทขยะได้ สาม นักเรียนเห็นคุณค่าและความสำคัญของการแยกประเภทขยะ แนะนำตัวละคร น้องรีคือขยะรีไซเคิล น้องย่อย คือขยะอินทรีย์ น้องทั่วไปคือขยะทั่วไป น้องมีพิษคือขยะอันตรายค่ะ บัตรคำสั่งชนิดของขยะ ที่ยกตัวอย่างมาในวันนี้นะคะ มีจำนวน สี่สิบสอง บัตรคำสั่งค่ะ ขยะรีไซเคิล คือขยะที่เราทิ้งไปแล้ว สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้งได้ ไม่ใช่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เช่น ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ กระดาษ เป็นต้น ประโยชน์จากการแยกขยะ ผลิตขาเทียม ผลิตหลังคารีไซเคิล ผลิตหลอดไฟ ผลิตจีวรพระสงฆ์ค่ะ ตัวอย่างของขยะรีไซเคิล กระดาษ แก้วน้ำ ช้อนพลาสติก ฝาขวดน้ำ ลังกระดาษ ขวดน้ำเปล่า กระป๋องน้ำอัดลม กล่องนม ลังกระดาษ ถุงพลาสติก ขวดน้ำอัดลม ขวดแก้ว กระป๋อง และขวดโหลแก้วค่ะ ขยะอินทรีย์หรือขยะเปียก คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เนื้อสัตว์ เศษใบไม้แห้ง เป็นต้นค่ะ ประโยชน์จากการแยกขยะ นำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพใส่ต้นไม้ แปลงผักสวนครัวได้ค่ะ ตัวอย่างของขยะอินทรีย์ ใบไม้ เปลือกกล้วย ใบตอง กระดูก เปลือกแตงโม น่องไก่ เปลือกไข่ แกนแอปเปิล เศษอาหาร ถั่วลิสง และใบผักเป็นต้นค่ะ ขยะทั่วไป เป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยาก แต่ไม่เป็นพิษ และไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล จำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก หรือภาชนะปนเปื้อนอาหาร กระดาษชานอ้อย เป็นต้นค่ะ ประโยชน์จากการแยกขยะ นำไปผ่านเทคโนโลยีการผลิต เพื่อนำกลับมาใช้เป็นวัสดุใหม่ ตัวอย่างของขยะทั่วไป ฟองน้ำ ถุงมือยาง ซองบะหมี่ เสื้อขาด ถุงขนม กล่องโฟม เปลือกลูกอม เปลือกลูกอม ถุงฟอยล์ และกระดาษทิชชู่ค่ะ ขยะอันตราย คือขยะที่มีสารปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ เช่น สารพิษ วัตถุติดเชื้อได้ วัตถุกัดกร่อน เช่น ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยาหมดอายุ วัตถุไวไฟ กระป๋องสเปรย์ ประโยชน์จากการแยกขยะ แยกขยะเพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี เพื่อไม่ให้รั่วซึมลงแหล่งน้ำ หรือชั้นผิวดิน ตัวอย่างของขยะอันตราย ถ่าน หลอดไฟ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ ขวดยาฆ่าแมลง แกลลอนน้ำมัน และขวดสเปรย์ฉีดยุงค่ะ ข้อดีของการแยกขยะ หนึ่ง ช่วยลดปริมาณขยะ สอง ประหยัดงบในการกำจัดขยะ สาม ลดการสิ้นเปลืองพลังงานและทรัพยากร สี่ รักษาสิ่งแวดล้อม ลดมลพิษในโลก